สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เอาแล้ว วิษณุยัน ไม่คืนทรัพย์ที่ยึดจากยิ่งลักษณ์ หลังศาลปกครองกลางมีคำสั่ง ลั่น คดียังไม่จบ วิษณุไม่วิตก หลังศาลปกครองกลางสั่งยกเลิกคำสั่งให้ยิ่งลักษณ์ ชดใช้ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท เลิกอายัดทรัพย์จากคดีจำนำข้าว บอกเป็นเรื่องปกติที่ทำเนียบรัฐบาล นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์กรณีศาลปกครองกลาง สั่งยกเลิกคำสั่ง ให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ชดใช้ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท เพิกถอนคำสั่งยึดอายัดทรัพย์ อันสืบเนื่องจากโครงการรับจำนำข้าวว่า ในส่วนทรัพย์สินที่รัฐยึดมาเบื้องต้น ยังไม่ถึง หนึ่งร้อย ล้านบาท อยู่ระหว่างเตรียมยึดต่อ แต่เมื่อศาลปกครองกลางสั่งมาแบบนี้ ก็ต้องหยุดและอุทธรณ์ต่อไป ถือเป็นเรื่องธรรมดา ก่อนหน้านี้ศาลได้ตัดสินคดีของนายบุญทรง เตริยาภิรมย์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ และนายภูมิสารผล อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งสั่งให้ยึดทรัพย์ แต่ก็อุทธรณ์ไปแล้ว วันนี้ศาลมีคำสั่งให้หยุดยึดทรัพย์ ก็ต้องหยุด แต่คดียังไม่ถึงที่สุด รัฐต้องยื่นอุทธรณ์ภายใน สามสิบ วัน ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะกระทรวงการคลัง ก็รับทราบแล้วทั้งหมด ซึ่งไม่เป็นไร เนื่องจากคดียังไม่ถึงที่สุดก็ว่ากันไปตามขั้นตอน การยึดทรัพย์ก็มีชนะบ้างแพ้บ้างเป็นเรื่องปกติธรรมดา ไม่ได้มีปัญหา และตนก็ไม่ได้ติดใจอะไร อย่าไปพูดก็แล้วกันว่า พอฝ่ายไหนชนะก็มาบอกว่าศาลตัดสินยุติธรรม แต่พอแพ้ก็บอกว่าไม่ยุติธรรม สองมาตรฐาน ขอร้องอย่าไปคิดแบบนั้น ปล่อยให้คดีเดินไปจนถึงที่สุด นายวิษณุกล่าว เมื่อถามว่าทรัพย์สินที่อายัดต้องค้างไว้ก่อนใช่หรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าต้องค้างเอาไว้ก่อน ทั้งนี้ทรัพย์สินที่ยึดมาได้ไม่กี่สตางค์ เช่น ที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ยึดมาเพียงนิดหน่อย ไม่ถึงหลักร้อยล้านบาทเท่านั้น เมื่อถามว่าได้มีการขายทอดตลาดไปบ้างแล้วหรือยัง นายวิษณุกล่าวว่ายังไม่แน่ใจ เจ้าหน้าที่เคยรายงานมาแต่เพียงว่ามีที่นู่นนิดที่นี่หน่อย ไม่ถึงหนึ่งร้อยล้านบาทที่ยึดมา ผู้สื่อข่าวถามว่ากรณีที่ยึดทรัพย์มาแล้ว ขายทอดตลาดไปแล้ว เมื่อศาลมีคำสั่งเช่นนี้จะดำเนินการอย่างไร นายวิษณุกล่าวว่าคดียังไม่ถึงที่สุดก็หยุดเอาไว้ก่อน แต่จะให้คืนไปคงไม่ได้ เพราะหากหลังจากนี้ศาลสั่งให้ยึดอีก ก็ต้องเอากลับไปกลับมา มันไม่ได้กรณีนี้แค่หยุดไว้เท่านั้น อย่างบ้านพักที่ซอยโยธินพัฒนาก็ยึดไว้ แต่ไม่ได้ทำอะไร เจ้าของก็ยังอาศัยอยู่ เมื่อวันนี้ศาลปกครองมีคำสั่งก็ต้องหยุดไว้ทั้งหมด และดำเนินคดีในชั้นศาลปกครองสูงสุดต่อไป จากนี้ขึ้นอยู่กับกระทรวงการคลัง ซึ่งเป็นเจ้าทุกข์ที่จะดำเนินการต่อไปอย่างไร โดยจะมีอัยการมาช่วยดำเนินการ เมื่อถามว่าคำวินิจฉัยศาลปกครองกลางครั้งนี้จะมีผลต่อสู้คดีอาญาหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าไม่ทราบต้องเข้าใจว่าคดีนี้เริ่มต้นจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดเป็นการละเว้นในฐานะประธานและต่อมาปปช.ก็มีหนังสือแจ้งมาว่าให้ไปจัดการยึดทรัพย์และเมื่อยึดทรัพย์แล้วผู้เสียหายก็ฟ้องถอนการยึดซึ่งเหมือนกับกรณีนายบุญทรงอย่างไรก็ตามตนยังไม่เห็นคำพิพากษานี้มีแต่คนสรุปมาให้ฟังก็ต้องปล่อยให้ดำเนินการไปตามขั้นตอนเพียงแต่จะรู้สึกแย้งกับคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ผู้สื่อข่าวถามว่าเมื่อเป็นเช่นนี้จำเลยสามารถนำคำพิพากษาดังกล่าวไปต่อสู้ต่อได้ใช่หรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าเขายังไม่ได้ทำอะไรหรอกจนกว่าคดีจะถึงที่สุดก่อนไม่มีใครทำอะไร เมื่อถามว่าผลตัดสินของศาลปกครองกลางเช่นนี้เป็นสิ่งน่าวิตกในการต่อสู้คดีของรัฐหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าถ้าแพ้คดีก็ต้องวิตกอยู่ดีนั่นแหละแต่ก็ไม่ได้วิตกอะไรมากเพราะยังมีขั้นตอนที่สามารถดำเนินการต่อไปได้จนถึงที่สุด เมื่อถามว่าไม่สามารถกล่าวอ้างได้ใช่หรือไม่ว่านางสาวยิ่งลักษณ์ไม่มีความผิดนายวิษณุกล่าวว่ายังพูดแบบนั้นไม่ได้เพราะคำพิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่วินิจฉัยไว้ว่ามีความผิดยังคงอยู่ ผู้สื่อข่าวถามว่าคำวินิจฉัยศาลปกครองกลางและศาลอาญาที่แย้งกันจะมีผลอะไรหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่ายังไม่ทราบยังคิดไม่ออกแต่การเริ่มต้นการยึดทรัพย์ก็เพราะศาลฎีกาตัดสินว่าผิดปปช.ถึงได้ให้ไปยึดทรัพย์เราก็ดำเนินการยึดทรัพย์แล้วศาลปกครองชั้นต้นเห็นว่ายังไม่ผิดก็ต้องอุทธรณ์ขึ้นไปซึ่งมีประเด็นให้อุทธรณ์ได้ไม่มีปัญหา เมื่อถามว่าหลายคนเข้าใจผิดหลังศาลปกครองกลางมีคำวินิจฉัยออกมาโดยคิดว่านางสาวยิ่งลักษณ์สามารถเดินทางกลับไทยได้เนื่องจากไม่มีความผิดนายวิษณุกล่าวว่าก็กลับมาสิถ้าอยากจะกลับมาไม่ได้ว่าอะไรแต่ต้องย้ำและขีดเส้นใต้ไว้ว่าคดีนี้ยังไม่ถึงที่สุดหรือแม้แต่คดีของนายบุญทรงก็ยังไม่ถึงที่สุดถ้าถามว่าผิดหรือไม่ในขณะนี้รัฐก็ยังมีคำพิพากษาของศาลฎีกาว่าผิดเพราะถ้าเริ่มต้นศาลไม่บอกว่าผิดเราจะไปยึดทรัพย์เขาได้อย่างไร ผู้สื่อข่าวถามว่าถ้าศาลปกครองสูงสุดตัดสินว่าไม่ผิดจะย้อนแย้งกับศาลฎีกาหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าอย่าเพิ่งไปท่าแบบนั้นเรื่องนี้เขาไม่ทำกันเตรียมกันไว้ได้แต่เขาไม่ตอบกันในที่สาธารณะไม่เช่นนั้นไม่คุณก็ผมคนหนึ่งจะต้องละเมิดอำนาจศาลแน่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ